สวัสดีครับ วันนี้พามาหา กินผลไม้ครับผม ผลไม้ตามฤดูกาลพี่น้องว่าหมากอีหยังเอา กำลังสุกเด็กยิ่งครึ่งแล้วครับ พี่พี่น้องๆว่าหมากอะไรเอ่ย ดกครับโอ้หลายเถอะคุณ สุกแดงจึงครึ่งเลยพี่น้องเลย ไหนโชว์เป็นขนตาครับลูกแดงๆครับ ครับโอ้ลมแห้งครับผม ขอโทษด้วยครับลมแรงครับ กินหมาก ตาขบครับพี่น้องหมากตะกบ เมื่อมันคือตากบแล้วครับ หมากตาขบครับผม เกิดเองตามธรรมชาติครับอยู่ริมบ่อน้ำ ริมบ่อน้ำ ออกมาหาปลาครับมาหาปลาไปกินไปทำกับข้าว เห็นหมากตะกบหลายก็เลยทายหมากตะกบไปฝากครับ มาชมบรรยากาศ ท้องในทุ่งนาครับผม ทุ่งนาหน้าแล้ง โอ้เลยครับลมแรงมากครับผม ลมแห้งหลาย ลงฟ้ารัวครับ อาจจะตกครับวันนี้อาจจะตกอยู่ มาหาปลาครับผม มาหาปลาพอได้อยู่ได้กินครับ พอได้ต้มครับพี่น้องพอได้ต้ม เนี่ยพอได้ต้มครับ ปลาช่อนสามตัวปลานิลหนึ่งตัวครับผมต้มกินแรงครับ ต้นตาขบต้นตาขบ จากทุ่งนากลายเป็นป่าอ้อยไปแล้วครับเอ้ยท่าน ทุ่งนากลายเป็นป่าอ้อย สองพันเป็นเหตุสังเกตได้ท่านเพิ่นว่าพี่น้อง อ้อยราคาดีครับ นี่ก็มีอย่างหลายนะครับเนาะถ่ายบรรยากาศท้องให้ท้องนาให้ชมครับผม ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับผม